สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะพบกับเราในช่องพลายเลิศลักษณ์นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณบ้านพ่อเสือนะคะ ที่แจกสับปะรดนะคะ ให้คนช้างทุกๆเชือกนะคะนี่ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ มีอยู่สามแถวนะคะนี่ ลักกี้ลักกี้ก็มาช่วยนะคะนี่ดูลักกี้เราก็มาช่วย
ขนขนหลายรอบหลายรุ่น เอ๊ะนี่ลูกเสร็จแล้ว
ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณแม่แม่ FC นะคะ ที่สั่งสับปะรดนะคะ จากบ้านพ่อเสือให้ ควานชาวช้างทุกๆท่านได้รับประทานนะคะ อืมก็มีหลายเชือกนะคะ พ่อควานแม่ควานก็มารับสับปะรดนะคะ
ตัวใหญ่บ่เป็นตัวใหญ่เลยเนาะ
ได้เล็กได้น้อยก็อิ่มท้อง
มือหนึ่งถือโทรศัพท์มันสิได้หลายปานใด จับมือ
ใกล้จะหมดแล้วนะคะนี่ นี่นะคะ แต่ละเชือกก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณ บ้านพ่อเสือนะคะ ที่นำสับปะรดให้
ไอ้ก้อยจะเอาไปได้ติ
น้องๆช้างนะคะ
ค่อยสองโต
อันนี้ของเลิศลักษณ์นะคะนี่ นี่ นี่นะคะกองดิน ที่เราจะทำบ้านให้ น้องอ้นนะคะ ลงได้เพิ่งลงได้ห้ารถนะคะ จะเอายี่สิบรถนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นที่ แหล่งน้ำมาจากทางบ้านพ่อพจน์นะคะ จะไหลลงมาฝั่งนี้นะคะ เราต้องถมสูงๆนะคะ ตรงที่เห็นเต็นท์นั้น ตรงที่เห็นเต็นท์นี่ก็จะเป็นแม่อั้นกับพ่อเติ่งนอนนะคะ นอนเฝ้าน้องเลิศลักษณ์นะคะ ต่อไปนี้ถ้าทำบ้านให้พี่อ้นตรงนี้เราก็จะนอนเฝ้าคนละข้างนะคะ ทางนู้นก็จะเป็นแม่กับพ่อนอนนะคะ หลังเก่าหลังใหม่ก็จะเป็นพี่อ้นนอนนะคะ ตอนนี้ก็ให้เด็กๆเล่นไปก่อนนะคะนี่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณแม่จันทิพย์มากๆนะคะ
จ้า แล้วเนี่ยแม่ป้าก็น้องโปนเลย ซอยทำความสะอาดเขาก็
คนละรถซาเล้งนะคะนี่ นี่ ก็จะได้สับกันกินนะคะ นี่คนละหนึ่งรถเข็นนะคะรถเข็น เอาเวลากิน สับกับหญ้าเราปลูกนะคะแล้วก็หญ้าที่แม่ เอฟ ซี สั่งให้นะคะที่เข้าโรงเรียนกันนะคะขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ โอ้ลักกี้ขึ้นเล่นก่อนเลย ลักกี้ขึ้นเล่นก่อนเลิศลักเลย เฮ้ย เล่นแล้ว เล่นก่อนเลยเล่นก่อนเลย ดูนะคะเล่นใหญ่เลย ได้ดินใหม่นะคะ ผมต้องเหยียบที่เหยียบทางให้ก่อนนะครับพี่อ้น เหยียบที่เหยียบทางให้ก่อนนะครับพี่อ้นครับเดี๋ยวผมเหยียบที่เหยียบทางให้ก่อนช้างเหยียบนาพญาเหยียบเมืองก่อนพี่อ้นจะ ปลูกเสาปลูกบ้านผมต้องเป็นคน เหยียบก่อนนะคะ นี่เหยียบที่ให้พี่อ้นแล้วนะคะนี่ โอ้กินมันเหมือนเลยเผาเอ้ย เป็นดินที่เขาปลูกมันสำปะหลังนะคะนี่ บึบ ตัวน้องเริ่มจะแดงมากแล้วค่ะจะออกแดงเหมือนแม่แล้วนะคะนี่มองไปเป็นจุดเลย ที่ตรงโหนกแก้มนะคะนี่ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องน้องเลิศนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ รักเลิศรักน้อยๆแต่ขอเก็บไว้ให้นานๆนะคะเก็บไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆท่านด้วยนะคะ ดูนะคะนุ่นแม่นิโคของเราก็สวยนะคะ นอนแล้วนอนแล้วผมอยากนอนที่นี่นิ่มๆ นอนไม่ได้หรอกลูกเดี๋ยวแม่ลงให้อีกเดี๋ยวตอนนี้กำลังได้ห้ารถนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็จะเอามาให้อีกนะคะ นี่ก็ค่ำแล้วนะคะนี่ รถละปีนี้แพงมากนะคะรถละสองร้อยห้าสิบคะแนนก็จะเป็นพ่อหนอมนะคะเป็น คนมาดันมากีดให้อีกนะคะนี่ โอ้นอนหลับเลย ชอบมากที่นิ่มๆผมอยากนอน มุดหายเลย ก็ประมาณระดับนี้นะคะจะทำให้สูงนะคะเพราะว่าถ้าต่ำมากร่องน้ำนะคะนี่ เวลาฝนตกร่องน้ำก็จะผ่านมาทางนี้นะคะ เพราะว่าเป็นร่องน้ำ นี่ ก็อย่าลืมมาติดตามตอนที่ บ้านเลิศลักษณ์ขายผลไม้นะคะต่ออีกนะคะเพราะว่าน้องพักได้ สี่ห้าเดือนแล้วนะคะตั้งแต่ เราขายมา แต่ยังไม่พอนะคะยังไม่พอ อันนี้ถมดินก็คะแนนก็ประมาณ ยี่สิบรถนะคะก็ รถละสองร้อยห้าสิบคะแนนนะคะแพงกว่าปีที่แล้วปีที่แล้วรถละสองร้อยนะคะ น้ำมันมันแพง ขาดแล้วขาดแล้วขาดแล้วพ่อเอ้ย รัดเอาเด้อพ่อเอ้ย ดูดูนะคะ เฮ้ย เด็กน้อยถูกใจที่มีดินเล่น นอนหลับแน่ๆ วันนี้นอนหลับดีพรุ่งนี้จะได้ไปแห่งานตั้งแต่เช้านะคะน้องต้องตื่นตั้งแต่ตี สามนะคะเราจะออกตีสี่นะคะเจ้าภาพให้เดินทางตั้งแต่ตีสี่นะคะกลัว เจ้าภาพกลัวไม่เห็นช้างนะคะ กลัวไม่ได้ช้างเลยให้ไปแต่เช้า พรุ่งนี้เช้าน้องเลิศก็จะขึ้นรถตัวเองนะคะไม่ได้ขึ้นกับน้องดาวนะคะ น้องเลิศจะขึ้นไปกับพี่พี่อ้นนะคะ พี่อ้นก็จะเป็นคนคุมน้องเลิศไปนะคะ ขี่ไกลด้วยนะคะขี่เชือกเดียวด้วย ต้องสารคามนะคะ ก็จะมีพี่อ้นแล้วเราก็ได้ย่านะคะได้ย่าจากพี่ดิ้วสั่งให้และแม่ FC ทุกๆท่านนะคะสั่งให้ FC ไม่ออกนาก็สั่งให้นะคะเราจะเอาขึ้นรถไปให้น้องเลิศนะคะกินตามทาง กับกล้วยนะคะกล้วยก็จะเอาขึ้นให้น้องเลิศกินตามทาง น้องจะได้กิน ดู คุณดูเห็นหญ้านะคะเห็นหญ้า โอ้โห อึบอึบโอ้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 นอติงพอดูดู โอ้แงก กี้ออกคุณ โอ้โหสองขุน กัดกันแล้วนุ่น ไม่มีคนช่วย น้องฟุกนะคะน้องฟุกกับน้องตาล ตีกันแล้วนุ่น เฮ้ย <laughs> มองเห็นพ่อเขียวนะแล้วมองเห็นพ่อเขียวแล้ว
หาด้วย เราต้องพยายามมองหาต้นไม้ไว้
<laughs> เออหาต้นไม้ <laughs> เริ่มแล้วเริ่มแล้วปล่อยอิสระแล้ว
มองหาต้นไม้ไว้ครับ
<laughs>
เอา เพราะว่าลูกช้างนะครับเล่นไปเล่นมาห้าวเออนั่นนั่นดูขาพ่อควานแล้วนั่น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 
เอาผมเหยียบที่ให้พี่อ้นแล้วนะครับนี่ ช้างเหยียบนาพญาเหยียบเมืองเหยียบที่ให้พี่อ้นแล้วนี่ แล้วก็จะได้ปลูกฝังนะคะบ้านให้เนาะให้พี่อ้นนะคะนี่เฮ้ยเล่นเล่น ตัวใครตัวมันเด้อพ่อใหญ่ตื่นไปแล้วไปแล้วลักกี้ลักกี้ เฮ้ย ซ้ายขวาใช่ ต้องนั่งเฝ้านะมันนั่งเฝ้าไม่ได้ต้องต้องวิ่ง ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องน้องเลิศนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะขอบพระคุณล่วงหน้านะคะที่แม่ เอฟ ซี เข้ามาให้กำลังใจครอบครัวพลายเลิศลักษณ์นะคะ รักเลิศรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะ เก็บไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆท่านด้วยนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ